ครับก็อย่างนี้นะครับก็กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับนะวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีก็มอบหมายให้ผมลงมาพบปะกับพี่นงนะฮะกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็เดี๋ยวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมก็จะหลังจากพบปะแล้วนะครับนะก็วันนี้ทราบปัญหาความเดือดร้อนที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะก็คือปัญหา การถูกเอารัดเอาเปรียบการฉ้อฉลกลโกงจากเจ้าที่รัฐนะครับที่มีการออกที่ดินโดยไม่ชอบต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นปัญหานี้ก็จะเป็นปัญหาที่เดิมๆซ้ำๆนะซึ่งก็เกิดจากนายทุนเนี่ยใช้ความรู้ทางกฎหมายที่ดีกว่านะใช้ความมีเงินมากกว่าก็เอาเปรียบพวกเรามานะครับจนกระทั่งมันเป็นปัญหาที่สั่งสมมานานนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างนี้นะครับเนื่องจากวันนี้เดิมเนี่ยผมจะลงไปทำให้นะแต่ว่าเนื่องจากวันนี้ในคำสั่งที่ พวกเราได้ต่อสู้กันมาเนี่ยนะครม.เนี่ยได้มีมติแล้วว่ามอบหมายให้ผมเนี่ยเป็นประธานในการลงไปแก้ไขปัญหาพี่น้องนะแต่เนื่องจากไม่มีการระบุชื่อผมนะพอไม่ระบุชื่อผมผมก็ลงไปทำไม่ได้ นะผมเนี่ยอยากจะลงไปทำให้ทันทีเหมือนลีเป๊ะนะอย่างลีเป๊ะเนี่ยตอนนี้คณะกรรมการตามมาตราสิบเอ็ดนะทับหนึ่งเนี่ยนะตอนนี้ เร่งประชุมแล้วนะลีเป๊ะก็น่าจะใกล้จบแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันนะก็จะคล้ายๆเรื่องลีเป๊ะนะครับนะก็ไม่ได้มีเฉพาะของ ของท่านบินที่เดียวมันมีเยอะนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเอามา เดี๋ยวอย่างอย่างนี้นะครับเพื่อให้ไม่ให้ท่านเสียเวลาผมจะเอาเอาในเนื้อเลยนะเดี๋ยวผมจะเชิญพี่นงนะพี่พี่นงอาจจะเอาไปสักสามสี่คนเดี๋ยวเราไปนั่งคุยที่กพแล้วนี้เดี๋ยวพี่นงเรียงเรื่องมาเลยนะว่า สมมติว่าพี่นงมียี่สิบเรื่องใช่ไหมก็เอามาเลยเดี๋ยวผมจะดูว่าเรื่องไหนทำได้ก่อนเลยนะเอออย่างนี้ดีกว่านะครับจะได้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้เป็นรูปธรรม เพราะไม่งั้นถ้าไม่เป็นรูปธรรมนะเรามาก็มามือเปล่า ถูกไหมครับกลับไปก็กลับไปมือเปล่าอุตส่าห์เดินทางมันต้องเป็นพันพันกิโลนะครับนะอ่าแต่เดินทางมาแล้วมันต้องได้รับคำตอบนะจากรัฐบาลนะครับซึ่งวันนี้ท่านนายกเนี่ยท่านก็มีความตั้งใจจึงมอบหมายให้ผมเนี่ยลงมารับเรื่องแล้วเดี๋ยวจากนี้ไปนะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมก็จะไปคุยพี่นงที่กพแล้วเปิดห้องคุยกันเดี๋ยวพี่นงช่วยเรียงเรื่องให้ผมนิดนึงนะพี่นงนะฮะนะแล้วเดี๋ยวผมจะไล่เลยนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมรับเองนะฮะก็ขอให้ท่านสบายใจนะครับวันนี้ที่ผมยังไม่ลงไปให้แบบหลีเป๊ะเพราะว่าผมไม่มีอำนาจนะถ้ามีอำนาจเนี่ยลงไปทำให้เต็มๆเดี๋ยวจะหารือพี่นงว่าเพื่อจะให้มีการแก้ไขคำสั่งให้มันถูกต้องนะพี่นงนะได้ได้นะนะ คือคืออย่างนี้ คือวันนี้ เอ่อมันมีการลักลั่นกันอยู่นะครับ คือเรื่องเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่ เอ่อการออกที่ดินโดยมิชอบถูกไหมอ่าทีนี้พอออกที่ดินโดยไม่ชอบปั้งปั๊บ ตำรวจก็ไม่ได้คุยกับที่ดินถูกไหม พอที่ดินออกโดยไม่ชอบ ตำรวจ ก็ทำหน้าที่จับอย่างเดียวถูกไหม <laughs> ชาวบ้านก็โดนเลยดิถูกไหมอ่าทีนี้คือ มันอยู่กันคนละมุมถูกไหมไอ้ตำรวจก็อยู่มุมหนึ่งที่ดินก็อยู่มุมหนึ่งถูกไหม แต่ว่าพอตำรวจไม่คุยที่ดิน ความเดือดร้อนก็อยู่กับชาวบ้าน อ่าถูกไหมครับอันนี้ผมเข้าใจง่ายนะครับนะอ่าทีนี้เดี๋ยวอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอ่อท่านรองปลัดกับเอ่อกับพี่นงนะเดี๋ยวจะไปคุยกันนะเอ่อผมเข้าใจที่ที่พูดทุกอย่างนะเพราะว่าทำมาเยอะแล้วนะทีนี้เดี๋ยวให้ผมมีอำนาจหน้าที่แล้วผมจะลงไปแก้กันให้หมดนะเอ่อเพราะว่า คือคือวันนี้ เอ่อพอออกที่ดินโดยมิชอบอ่าตำรวจโรงพักก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ดินเนี่ย ถูกไหมครับตำรวจโรงพักก็เอาเลยนะก็เอาในเมื่อที่ดินบอกอย่างนี้นะก็ว่าตามดิน ไหมเปี้ยงเลยพอซัดเปี้ยงชาวบ้าน ถูกไหมครับอ่านะครับพอชาวบ้านก็บอกเฮ้ยที่ดินของเอ่อของหนูหนูอยู่นี่มานานแล้ว อะไรเป็นต้นนะครับมันก็จะเหมือนกับหลายๆที่นะครับนะที่มีปัญหาทุกวันนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงเนี้ย ในเมื่อท่านมาแล้วนะครับยังไงท่านกลับมาต้องไม่กลับไปมือเปล่านะครับนะเออนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวผมจะคุยพี่นงนะเดี๋ยวที่ที่กพรนะครับนะน้อง เข้าใจกันผม
อ่าหนูเดือนเนี่ยเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่ครับ เราครับ
ค่ะ ค่ะ ดิฉันหนูเดือนแก้วบัวขาวนะคะมาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะกรณีนายทุนออกโฉนดทับที่ดินทำกินตำบลหมกหวายหนองกินเพลค่ะปัญหามันเกิดมายาวนานมากก็คือว่ามีนายทุนไปหลอกชาวบ้านว่าจะออกเอกสารสิทธิ์ให้ตั้งแต่ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบกว่าๆแล้วก็มีขบวนการออกโฉนดทั้งตำบล หนึ่งหมื่นหกพัน ไร่แต่กลับกลายเป็นว่าชาวบ้านขายให้กับนายทุนชาวบ้านก็ร้องเรียนมาตลอดค่ะให้ตรวจสอบแล้วก็เพิกถอนโฉนดแต่ว่าการแก้ไขปัญหาก็ไม่คืบหน้าค่ะจนถึงทุกวันนี้ค่ะ มีขบวนการนำโฉนดไปจำนองแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองเป็นบุคคลล้มละลายแล้วก็นำมาขายทอดตลาดสู่บุคคลที่สามพอบุคคลที่สามซื้อต่อๆกันมา ก็ไปให้สำนักงานที่ดินหาที่ดินให้พอไปเจออย่างเช่นว่าไปเจออยู่ในที่ดินของหนูก็ฟ้องขับไล่ให้ออกจากที่ดินพอไม่ออกก็บังคับคดียึดทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะ อันอันนี้มันมันเป็นปัญหาแบบนี้ค่ะท่านค่ะ ล่าสุดก็คือว่า พ่อเคยไปฟ้องศาลปกครองสิบปี ฟ้องอธิบดีกรมที่ดินกับฟ้องสำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลค่ะ ชนะศาลปกครองถึงศาลปกครองสูงสุดให้อธิบดีตั้งคณะกรรมการมาตราหกสิบเอ็ดเพื่อตรวจสอบเพิกถอนแต่เขาไม่ดำเนินการค่ะ ปัญหาตอนนี้ก็คือว่าพอไม่ดำเนินการผ่านมาตั้งแต่ปีห้าแปดเกือบสิบปีแล้วค่ะ บุคคลที่สามที่ซื้อโฉนดต่อๆกันมาเข้าบุกรุกในพื้นที่ เมื่อวันที่ยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา เขานำรถแมคโครค่ะเข้าไปขุดทำลายต้นไม้ต้นมะม่วงหิมพานต์ที่ปลูกเอาไว้ต้นกอไผ่แล้วก็ ต้นไม้ต่างๆที่ปลูกเอาไว้ในในที่ดินทำกินนะคะ ลักษณะก็คือเป็นแบบนี้พอไปแจ้งความตำรวจบอกว่า วัน เหตุเหตุเกิดวันที่ยี่สิบสองไปแจ้งความวันที่ยี่สิบสาม ตำรวจบอกว่า คุณไม่มีสิทธิ์แจ้งความอันนี้รองผู้กำกับสอบสวนเป็นคนพูดเองนะคะ ถ้าท่านจะเอาชื่อก็ได้ค่ะสองคนบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์แจ้งความ แล้วเขาก็บอกว่าคุณจะใช้เวลาขอเวลาคนที่เขามีโฉนดเท่ากี่วัน ผมจะขอเขาให้คุณจะไปดำเนินการทางศาลหรือยังไงก็ได้ค่ะหลังจากนั้นดิฉันก็เข้ามากรุงเทพแล้วก็มาประชุมทางคณะกรรมการของกระทรวงยุติธรรมค่ะวันที่ยี่สิบหกค่ะ ทางคณะกรรมการก็บอกว่าตำรวจมี มีหน้าที่รับแจ้งความ ถึงเขาจะมีโฉนดใช่ไหมคะแต่ว่าที่ดินเราครอบครองอยู่แล้วก็ต้นไม้เราเป็นคนปลูก หลังจากนั้นกลับไปก็ไปแจ้งความเขาก็ให้ร้อยเวรรับแจ้งความ แล้วพอวันที่วันก่อนเนี่ยค่ะที่จะมาเนี่ยค่ะก็มีกลุ่มน่าจะเป็นกลุ่มเดิมค่ะแต่ว่าเขามาตัดเอาต้นไม้ที่ว่าเข้าแม่ครัวกวาดกวาดกองกันเอาไว้ค่ะเพราะว่าวันนั้นคือนอกจาก ทำลายต้นไม้แล้วมีการตักขุดหน้าดินนะคะเอาไปถมที่ดินที่อื่นซึ่งถ้าเราไม่ไปห้ามเขาก็น่าจะตักไปทั้งหมดเพราะว่ากลุ่มคนที่ซื้อโฉนดเนี่ยค่ะเขาเป็นนายทุนรับถมที่มีบ่อดูดทรายซึ่งเขามีอิทธิพลเยอะในพื้นที่ค่ะ อันนี้ก็เลยคิดว่าพวกเรานอกจากว่า ไม่ได้รับความเป็นธรรมอะค่ะเรื่องการแก้ไขปัญหาที่ล่าช้าแล้วก็น่าจะมี ไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในพื้นที่ด้วยค่ะก็กังวลเรื่องนี้มากค่ะ
ครับก็อย่างนี้นะครับก็กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับนะวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีก็มอบหมายให้ผมลงมาพบปะกับพี่นงนะฮะกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็เดี๋ยวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมก็จะหลังจากพบปะแล้วนะครับนะก็วันนี้ทราบปัญหาความเดือดร้อนที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะก็คือปัญหา การถูกเอารัดเอาเปรียบการฉ้อฉลกลโกงจากเจ้าที่รัฐนะครับที่มีการออกที่ดินโดยไม่ชอบต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นปัญหานี้ก็จะเป็นปัญหาที่เดิมๆซ้ำๆนะซึ่งก็เกิดจากนายทุนเนี่ยใช้ความรู้ทางกฎหมายที่ดีกว่านะใช้ความมีเงินมากกว่าก็เอาเปรียบพวกเรามานะครับจนกระทั่งมันเป็นปัญหาที่สั่งสมมานานนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างนี้นะครับเนื่องจากวันนี้เดิมเนี่ยผมจะลงไปทำให้นะแต่ว่าเนื่องจากวันนี้ในคำสั่งที่ พวกเราได้ต่อสู้กันมาเนี่ยนะครม.เนี่ยได้มีมติแล้วว่ามอบหมายให้ผมเนี่ยเป็นประธานในการลงไปแก้ไขปัญหาพี่น้องนะแต่เนื่องจากไม่มีการระบุชื่อผมนะพอไม่ระบุชื่อผมผมก็ลงไปทำไม่ได้ นะผมเนี่ยอยากจะลงไปทำให้ทันทีเหมือนลีเป๊ะนะอย่างลีเป๊ะเนี่ยตอนนี้คณะกรรมการตามมาตราสิบเอ็ดนะทับหนึ่งเนี่ยนะตอนนี้ เร่งประชุมแล้วนะลีเป๊ะก็น่าจะใกล้จบแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันนะก็จะคล้ายๆเรื่องลีเป๊ะนะครับนะก็ไม่ได้มีเฉพาะของ ของท่านบินที่เดียวมันมีเยอะนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเอามา เดี๋ยวอย่างอย่างนี้นะครับเพื่อให้ไม่ให้ท่านเสียเวลาผมจะเอาเอาในเนื้อเลยนะเดี๋ยวผมจะเชิญพี่นงนะพี่พี่นงอาจจะเอาไปสักสามสี่คนเดี๋ยวเราไปนั่งคุยที่กพแล้วอย่างนี้เดี๋ยวพี่นงเรียงเรื่องมาเลยนะว่า สมมติว่าพี่นงมียี่สิบเรื่องใช่ไหมก็เอามาเลยเดี๋ยวผมจะดูว่าเรื่องไหนทำได้ก่อนเลยนะเอออย่างนี้ดีกว่านะครับจะได้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้เป็นรูปธรรม เพราะไม่งั้นถ้าไม่เป็นรูปธรรมนะเรามาก็มามือเปล่า ถูกไหมครับกลับไปก็กลับไปมือเปล่าอุตส่าห์เดินทางมันต้องเป็นพันพันกิโลนะครับนะแต่เดินทางมาแล้วมันต้องได้รับคำตอบนะจากรัฐบาลนะครับซึ่งวันนี้ท่านนายกเนี่ยท่านก็มีความตั้งใจจึงมอบหมายผมเนี่ยลงมารับเรื่องแล้วเดี๋ยวจากนี้ไปนะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมก็จะไปคุยพี่นงที่กพแล้วเปิดห้องคุยกันเดี๋ยวพี่นงช่วยเรียงเรื่องให้ผมนิดนึงนะพี่นงนะฮะนะแล้วเดี๋ยวผมจะไล่เลยนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมรับเองนะฮะก็ขอให้ท่านสบายใจนะครับวันนี้ที่ผมยังไม่ลงไปให้แบบหลีเป๊ะเพราะว่าผมไม่มีอำนาจนะถ้ามีอำนาจเนี่ยลงไปทำให้เต็มๆเดี๋ยวจะหารือพี่นงว่าเพื่อจะให้มีการแก้ไขคำสั่งให้มันถูกต้องนะพี่นงนะได้ได้นะครับ เชิญครับเชิญครับ
ครับขอขอบคุณครับ เออพอดีว่ามีตั้งแต่อุบล มียโสมีร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดยิ่งแข็งนะครับร้อยเอ็ดนี่เป็นผู้รักษาป่าไว้เพื่อ เป็นป่าชุมชน ก็ถือกลุ่มทุนนะครับไปเฮ็ดไปทำ แล้วก็ฟ้องคดีเดี๋ยวนี้เฮ็ดคดีแห่งไปสามคดีไม่อีกแปด นะครับก็จะให้ท่านไปเบิ่งว่าเนี่ย การขนย้ายไม้ที่ห้องหวงห้ามไว้เป็นสาธารณะใช้ประโยชน์ร่วมกันนี่มันมีไม้พยุงไม้นั่นตำรวจก็เฮ็ดหยังบ่ได้เข้าข้างทางมันเพราะว่ามันมีกลุ่มอิทธิพลในการกวนซื้อที่ดินเพื่อที่ปลูก สร้างโรงงานน้ำตาลโรงไฟฟ้าชีวมวลอยู่ในทุ่งกุลาก็ยังคัดค้านกันอยู่เด้อยู่โน่นสวรรค์นั่นเพราะฉะนั้นมันมีผลกระทบทาง นิติ นะครับทางวัฒนธรรม ป่าไม้ที่เอาไว้หัวไหลปลายหน้านี่พวกกลุ่มทุนนี่แม้แต่พระกะไร นะครับใส่ไปที่คือยังหนูเดียนเบ้าน่ะทำทาประกาศขาย เนี่ยขายตีสาธารณะนั่นนะ แต่ว่าให้ผู้ซื้อเนี่ยเป็นเจ้าของซื้อบริษัทซื้อ เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้นะครับก็ขอฝากท่านนะครับขอขอบคุณครับ
ครับผมขอเพิ่มเติมนิดนึงครับ ผมธีระเนตรนะครับทีนี้ว่าในระยะยาวนะครับผมคิดว่าทางทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติน่าจะมีการออกแบบร่วมกันว่าคดีที่พี่น้องโดนเนี่ยเป็นคดีที่โดนแล้วทำไมพี่น้องถึงยังไม่หนียังไม่ออกเพราะว่าอยู่พื้นที่แต่ละพื้นที่มีบริบทของมันนะครับที่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ที่ใช้กฎหมายบังคับใช้แต่กฎหมายพี่น้องในที่นี้จะติดคุกทั้งหมดเลยที่ในระยะยาวผมว่าน่าจะมีการศึกษาแล้วก็ศึกษาเป็นชุดความคิดแล้วก็ออกแบบในการดำเนินงานร่วมกันนะครับเพราะในกระบวนการพีมูฟเนี่ยก็มีปัญหาเหล่านี้มากมายนะครับแล้วก็วันนี้เกิด เกิดเคสนี้ขึ้นอันนี้ก็เกิดที่ร้อยเอ็ดขึ้น แล้วมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆเพราะว่าเราเข้าไม่ถึงเรื่องอำนาจแล้วก็เข้าไม่ถึงเรื่องการกฎหมายนะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีการศึกษาเพื่อออกแบบร่วมกันในอนาคตนะครับก็เสนอประมาณนี้ครับ
ได้ครับก็โจพี่โจเชิญครับเชิญท่านรองปลัดนิดนึงครับพี่โจ ก็ก็พี่โจเชิญครับก็ก็อย่างนี้นะครับนะเหมือน พี่โจพี่โจเลยครับอ่าเหมือนเหมือนที่น้องพูดอย่างนี้ถูกต้องเป๊ะนะ คือคืออย่างนี้ คือวันเนี้ย เอ่อมันมีการลักลั่นกันอยู่นะครับ คือเรื่องเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่ เอ่อการออกที่ดินโดยไม่ชอบถูกไหมอ่าทีนี้พอออกที่ดินโดยไม่ชอบปั้งปั๊บ ตำรวจก็ไม่ได้คุยกับที่ดินถูกไหม พอที่ดินออกโดยไม่ชอบตำรวจ ก็ทำหน้าที่จับอย่างเดียวถูกไหม <laughs> ชาวบ้านก็โดนเลยดิถูกไหมอ่าทีนี้คือ มันอยู่กันคนละมุมถูกไหมไอ้ตำรวจก็อยู่มุมหนึ่งที่ดินก็อยู่มุมหนึ่งถูกไหม แต่ว่าพอตำรวจไม่คุยที่ดิน ความเดือดร้อนก็อยู่กับชาวบ้าน อ่าถูกไหมครับอันนี้ผมเข้าใจง่ายนะครับนะอ่าทีนี้เดี๋ยวอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอ่อท่านรองปลัดกับเอ่อกับพี่นงนะเดี๋ยวจะไปคุยกันนะเอ่อผมเข้าใจที่ที่พูดทุกอย่างนะเพราะว่าทำมาเยอะแล้วนะทีนี้เดี๋ยวให้ผมมีอำนาจหน้าที่แล้วผมจะลงไปแก้ให้หมดนะเอ่อเพราะว่า คือคือวันนี้ เอ่อพอออกที่ดินโดยมิชอบเอ่อตำรวจโรงพักก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ดินเนี่ย ถูกไหมครับตำรวจโรงพักก็เอาเลยนะก็เอาในเมื่อที่ดินบอกอย่างนี้นะก็ว่าตามดิน ไหมเปี้ยงเลยพอซัดเปี้ยงชาวบ้าน ถูกไหมครับอ่านะครับพอชาวบ้านก็บอกเฮ้ยที่ดินของเอ่อของหนูหนูอยู่นี่มานานแล้ว อะไรเป็นต้นนะครับมันก็จะเหมือนกับหลายๆที่นะครับนะที่มีปัญหาทุกวันนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงเนี้ย ในเมื่อท่านมาแล้วนะครับยังไงท่านกลับมาต้องไม่กลับไปมือเปล่านะครับนะเออนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวผมจะคุยพี่นงนะเดี๋ยวที่ที่กพรนะครับนะนะน้อง เข้าใจครับผมเข้าใจนะอ่าได้น้องได้นะครับ
ค่ะก็จะมีการไปนัดกรรมการ พีมูฟ นะคะ ไปคุยกันที่กพรนะคะ ก็